โดย
โดยขาหน่อย
<laughs>
ยึดใคร ในเมียฟังคนโดยนะ
โดย
โดยเจ้า
เจ้า
สบายดีเจ้า สบายดีขาหน่อย
สบายดี
ขอแสดงความสบายดี
<laughs> มายังสมพี่น้องหมู่เจ้า ต่อไปนี้ก็สิได้ให้พี่น้องได้ฟังการเสพ
ซุ่ม
<laughs> เสพ
เสพกัน สลอง
<laughs>
เสพมวนซื่น
มนต์ซินครับมื้อนี้อาจารย์แท็กซี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นมายามลูกศิษย์
อ้าว
ยามน้องยามนุ่ง แวะมาธุระเลยแวะมาเล่นน้ำ
โอ้ยตังมากเลยนะ
เลยแวะมา
กินข้าว
หาหนูมาไว้ท่าให้ หัวหนึ่ง
โอ้ยทีแรกก็วางสิละ อัน อาจารย์นะท่านมาด่าผมเนี่ยผมจะหาหนูไปด่า เฮ้ยมันก็มักกันเอากัน หาหนู ก็เลยว่าที่แรกว่าจะมาผู้เดียวเด้เพราะว่าตัวว่าหาหนูไปด่าเด้ บัดนี้ จะแม่บอกแก้วอยากมานำ
แม่ออกแก้ว
บอกปานใดก็บ่ฟังแม่
ขาว
เจ้าอย่าไปเถอะเจ้าอย่าไปเถอะ
อ้วนรั่วสิว่าเนาะ
ไปผู้เดียวซะมื้อนี้
มันไปยาก
มันไปยากทางมันอยู่ไกล ก็ยังบ่ยอม
ย่านเมื่อย
ก็ยัน <laughs>
<laughs>
ยังบ่ฟัง
แฮงหามแฮงอยากมาตัวนั้นนะ
เป็นจั่งซั้นอีหลีวะแม่
มาฮอดนี่แล้วว่าสิคิดเด้อมานำทาง
เป็นจั่งซั้นอีหลีวะ
กูจะหาแนวไหนเนาะให้ยาย อยู่เรือน
เออ
เพราะว่าสายัณมันบอกคักแล้วว่าสิหาหนูไว้ให้
<laughs>
ไว้ใจมันบ่แห้งแล้วนะ มาฮอดพี่น้องเอ้ย ลงรถปั๊บมา
ที่มึงอยากตายทั้งอ้ายทั้งน้องใช่ไหมนะ
เข้าห้อง พอดีแต่ยายนี่ว่าท่านเพิ่นนั่งรถคุยโทรศัพท์อยู่
<laughs> ครับ
ก็เลยฟ้าวเข้ามาในห้องก่อนจะเด้
อืม
ความตั้งใจอยากมาเบิ่งหนูซั่นดอก แล้วน้องมันหาหนูไว้ให้
อ๋อน้องคือน้องชายเนี่ยเคยหาหนูมาให้ตลอด
ก็เคยอยู่ 2-3โอ้ย
ก็เลยอั่น <laughs>
หนูก็ไปห่างบ่วงนี่ล่ะ
ออกมาฮอดมันหนูสี่ขาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเท้า
ลงมา
ลงมาลงรถมาลงมามาหันมาเบิ่งหนูนี่
ว่าอยู่เป็นหยังพ่อลงมาก่อนน่ะ
มามันสิหนูสองขา เอาต่อไป มันเป็นหนูสองขา
เสียใจเติบติ
หนูสี่ขาแซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ยหนูสองขาเลาหาไว้หลายอยู่
เห็นช่องสายัณห์วันรุ่งมีตั้งแต่น้องเมียมา เรื่อยๆนะ ว่ามันอีหนูซุมนั้น
โอ้ยก็ว่ามันหนูสำนันเนาะ เบิ่งได้มัน
แถมหนูสิงตาสวด
มีแต่น้องเมียมาเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปยามอยู่
มันจะพูดคักๆเสียงน้องเนี่ย
แต่พูดคักๆเนาะ
บ่มื้อผมสิไปยามอาจารย์สิเอาน้องเมียไปนำอยู่
แต่น้องเมียใหม่บ่แม่นคนเก่า
บักมันไปทหารน่ะ
บักมันไปทหาร
มาแล้ว
มันสิออกเดือนนี้ <laughs>
เคยแล้วตัวนี้ประจำ
ครับ อย่าเสียลืมเด้อพี่น้อง FC ของผม
ครับ
เบิ่งช่องสายัณห์วันรุ่งแล้วอย่าเสียลืมไปเบิ่งช่องเอาแท็กซี่
ครับ
หนุ่มบ้านนา
เบิ่งผู้เฒ่าแหน่อย่าเบิ่งแต่ผู้บ่าวหลาย
กดติดตามให้เพิ่นนำ
ครับ
นะครับไปเบิ่งหั่นก็มาลืมเบิ่งนี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันสิเบิ่งแนวจังไรเบิ่งของผม เบิ่งแนวดีๆไปหันมานี่ <laughs> ของอาจารย์เพิ่น
ก็คือกันนั่นล่ะ
บ่ได้พ้อกันโดนเติบด้วยเนาะ
โอ้ยบ่โดนแล้วมันหลายปีเลย
จากกันไปหลายแล้วยังเหลืออยู่สามสี่
จากกันหลายปี
เหลือสี่
อาจารย์ใส่ชุมแพเด้อาจารย์
เออยังอยู่
เราอยู่ไส
แล้วก็ อยู่แถวบ้านกะพี้บ้านฝางนั่นล่ะ จัดรายการ
จัดรายการวิทยุ
แล้วก็พออยู่พอกินเหล้าอยู่โอเคอยู่
อ๋อบ่เห็นเพิ่นโดน
โดนแล้ว บ่เห็นโดนแล้ว แล้วไปหาก็จักสิพาไปยามไปเอิ้นเลาไปหา
บ่มีฮอดเบอร์ติดต่อเพิ่น
เดี๋ยวสิเอิ้นไปหาดอกเจ้า
เราสบายลุงชัยเรา
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดอกโอเคอยู่
FC ดีใจแล้วได้เห็นปู่ปะนะ
เขียนตะกี้เขียนป้ายเด้เนาะ
แม่นๆๆโอ้ยเขียนเก่งตั่ว
เขียนป้ายอัดสปอร์ต
ลูกทุ่งนิ่ง ลูกทุ่งนิ่งหน่อง
ตัวหนังสือเรางามตัว
รับอาร์ตสปอร์ตรับ จัดรายการโฆษณา
ทุกวันนี้หวะ
แม่นรับอาร์ตสปอร์ตนำ
งานก็ไปทุกงาน
เออก็พอแต่ว่างานคอนเสิร์ตแล้วบ่มีดอก
เออ
ครับ
เราขี้คร้านแล้วเนาะเราเมื่อยแล้ว
เราคร้านแล้วก็เมื่อยกันนะครับ
เอาตอนนี้ปู่รับงานอยู่ทวนถ้าว่าจะให้ปู่ไปอัด
รับอยู่รับวงย้อนอยู่รับเชิญก็รับ ไปผู้เดียวก็ไปไปเป็นหมู่ก็ไป
ก็ สามารถติดต่อเบอร์โทรปู่
รับแสดงรับทำโฆษณา
ครับ ทางพี่ก็โทรหาสายัณห์ก็ได้
อ่า
ครับ
ทางหนองคายทางเพีย
ทางพูนก็บอกเบอร์โทรเอาบอกเบอร์โทรปู่
ทางพุ่นก็ โทรหาพ่อก็ 081 974 1459
ติดต่อได้ตลอดเวลามีงานอย่าง
ตลอดเวลามีงาน
24 ชั่วโมง
บุญงานบ่อนงาน
ยามนอน
บ่ไปแต่งานก่อสร้าง
<laughs>
ปวดเอว
บ่แล้ว
<laughs>
เหี่ยวปูนบ่ได้ ทางพี่ก็ติดต่อสายัณห์ไปแล้ว
ไปนำกันเนี่ยม่วนหมดเท่านั้น
ฝากนำ น้องนำนุ่งผู้ เขี้ยวเล็บแหลม เฒ่าแล้วก็มีแต่หากินตามตายเท่านั้นล่ะ
ว้าย
ก็แม่นอยู่หรอกคนเรา
อาศัยน้องอาศัยนุ่งไป
บ่มีไผอยู่ฮอด100 ปีแล้วเนาะ
แม่นอาศัยหมู่อาศัยพวกไปนั่นล่ะ
ครับ
คันหมู่ดึงไปก็ได้ไป
อยู่แบบพอเพียง
ลูกน้องนุ่งดึงไปก็ไป
เคยไปหา
คันบ่มีก็เลี้ยงงัวอยู่นา
เคยไปหาหมู่แล้ว
เลี้ยงงัวจักตัวอาจารย์
บ่เคยได้ไปก็
เอาเดี๋ยวนี้
หลายคักมันบ่เดี๋ยวนี้
10กว่าตัวนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
พู้นล่ะ
ป๊าอัน
ดูครับ
เลี้ยงแต่งัวบ่เลี้ยงควายติ
ควายมีควายตัวหนึ่งตัว
10 กว่าตัว
อ๋อ
เอา
นี่
นี่ก็
ของซื้อมาเพาะ
ตัวละล้านขึ้นเด้
ซื้อมาควายก็แม่นควายเฒ่าดอกลูก
แต่
แขวต้องเทิงบ่มีแหมว่ามันเฒ่า
โอ้ยมันวอง
เอา
บ่มีจักเหลี่ยมเลยเหรอ
เอาคือบ่เอาควายหนุ่มมาพ่อ
ฮะ
ควายหนุ่มคือบ่เอามาซั่นน่ะ
เขาก็ว่าเขาซื้อมา
มีแขวทั้งสองทาง
ควายมันบ่มีแขวทั้งเทิง
เออ
เออมีแต่เออ
แม่แม่
คันมีแขวทั้งสองก็บ่มีแผ่นดินอยู่หรอก
อัน เป็นหยังบ่มีเขียวทางเทิง
เอาควายมันบ่มีแขวทั้งเทิงเด้อล่ะมันอยู่เขาก็ยังบอกว่าอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงคือบ่ได้เคี่ยวควายนี่มันต้องเอาแขวข้างล่างเคี่ยวเคี่ยวเอื้องเคี่ยวหยังเด้
อ๋อ แม่ซื้อจากบาทควายตัวนั้น
ไปซื้อ 50,000
อ๋อ
ซื้อมาพอเอาดอกซื้องวดซื้อควายน้อย
อ๋อ
ว่ามันควายเฒ่าเด้
กล้วยแม่นางปานน่ะกล้วยแม่นางปานน่ะเบิ่งเอา
ควายแม่นาง
อ๋อ
อืม
แม่นางจังได๋แขวต้องเทิงคือบ่มีเลย
เอาคือบ่แพ้ซั่นน่ะ
บัดมาคิดเบิ่งแล้วโอ้ยกล้วยมันบ่มีแขวต้องเทิงลืมเบิ่ง
ยังบ่ทันได้นั่น ยังบ่ทันได้ทับมันเป็นน้อยมันเป็นสาวอยู่
พ่อ ไปทับแม่เจ้าน่ะ
ฮะ
ฮะ
ไปทับแม่
บ่แล้วอาจารย์เราทับไว้แล้ว
แต่ บ่ทันดอก เรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ใหญ่ติ
เพราะว่ามีสำรองอยู่ตัวหนึงอยู่
เอาตัวหนาๆเอาตัวหนาๆเอาอีกตัวหนึ่งค่ะไม่ใช่ตัวนี้
ตัวเตี้ยๆเนี่ยมือกลอง
ตัวติเตี้ย
ไม่ใช่เตี้ย
อาจารย์เตี้ย
ยันเตี้ย โอ้ยมันก็เลี้ยงไป ซ้ำ
พยายามอาจารย์เดี๋ยวสิเอาไปอยู่ดอก
พ่อบ่เหงา อืม
ว่าบ่เอา
หมกน่ะปู
เจียวยังไป
หนู
อีวันเดียวกล้วย
บ่
หนู
วันเดียวกล้วยไปทำมัน
ไม่ใช่หนูสี่ขาเด้บัดนี้หนูสองขาเด้อปู่เออเอาไปสองเลย
เนี่ย
หนูสี่ขาก็จะไปแล้วหนูสองขาก็จะไป
เสียงมาถึงเสียง
กำลังดังไฟอยู่ กำลังจี้
ซะสิได้กิน
สิจี้แล้วนะ เอ้ย
ถ้าสั่นก็เอาใส่ถุงให้อาจารย์
เขา
บ่
ไปว่าพูดบ่เดียวกัน
ตีสองค่อยกลับตัวปู่
เดี๋ยวก่อน
ใกล้ๆนึงแล้วเนาะ
อื่นข่อยมีงาน
สิไปหา
เขาสิมาฉีดวัคซีน
จานคม
เอาแล้วอันเอาผู้ใดขับรถสองคน
แต่เล่านั่นล่ะครับ
หาผู้เดียว
อาจารย์เนี่ย
ผู้เดียว
แม่เด้แม่บ่ขับ
แม่เป็นตาให้แม่แนมทางซอย
อ๋อ
มันสิขับเป็น ขับแต่บัวนั่นตั่ว
อืม
<laughs> ดีดีอยู่เด้บ่พ่อดีเด้
ลืมข้าว นะ
ขับแต่ผัวน่ะดีเด้
เอายังบ่
ถ้าขับผัวบ่ได้เนี่ยมันยากอยู่เด้
หนักแล้ว
อันนี้ขับบ่ได้เด้เนี่ย
เดี๋ยว
มีแต่เราขับเมีย
อืม
เอาเมียก็เฮ็ดให้ผัวขึ้นขี้ละ
มาอาการเนาะ
โอ้ยไปทางใดก็
ผมเฮงเน็ตเตียงเสร็จ
<laughs>
เมียเตียงนี่แม่นมัน
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
มีหยังเว้าอีกบ่ มื้อใดสิพยายาม
อีกคิดว่า ไว้ๆล่ะอันพักของมื้อใดก็ไป
อืม
ถ้างั้นพักก่อนแล้วก็จะไป
เดี๋ยวนี้กำลังถ่ายละครอยู่บ่
ครับ ผมสิถ่ายบ่หลาย2-3มื้อผมสิพักเที่ยหนึ่งจั่งซี้น่ะ
อืม
ทายตลอดสมองบ่ไป <laughs> ทางพุ่นบ่มีหนูบ้างหวะปู่
อ่า เดี๋ยวนี้มันอยากห่างแล้ว
บ่หนูสองขาแหม
เออมีอยู่
เด้อเดี๋ยวหาไว้ให้ท้าวสายัณห์เด้อ
อ๋อ
เออเจ้าก็บ่ต้องไปข้อยไปกับลูก
อืม
ไปก็สิเป็นหยังมันชินแล้วแหม
อืม
เจ้าก็ข้อยนั่งอยู่หั้นเจ้าเคยเห็นอยู่ไสแล้ว
กูก็อยากอายเฮ็ดนั่นเด้
<laughs> ตายเคยอายอยู่ว่ะ <laughs> เฮ็ดเลยตามสบาย
มาอยู่เว้ย
เพราะว่ามันบ่ฮอด100ปีละเฮ็ดอันใดมีความสุขเฮ็ดเลยบ่ได้หวงเด้ปู่แล้วแต่เลาสิเฮ็ดแล้วแต่เลาสิเอาเพิ่มน่ะหาให้พร้อมพู้นน่ะ
อืม ได้ยินบ่ลูกยายเจ้า
โอ้เจ้าเฒ่าแล้วเจ้าสิไปไสเจ้าก็ไปโลด
เพราะว่า
นั่น
เขามันน้อยมันหนุ่มอยู่
ยามมันบ่มีแขวจังซี่แหล้ว
อืม
ยามมันตะกี้เราอยากไปว่าซั่น หวงไว้
เพิ่นอ่านขาดได้เด้ว่าหมดกำลังแล้ว
เดี๋ยวนี้สิไปไสไปโลด สิไปตายไสก็ไปโลด ว่าเท่านั้น
อ่านขาดแล้ว
มันขาดแล้วไปมันบ่มีปัญญานะ
ถ้าคัน มึงละตัวนี้มานี่มาเร็ว
ว่าก็ไปพิตา ฮู้แล้ว ตัวเว้าใส่ไปบ่ฮู้แล้ว
มื้อหนึ่งเนาะ แต่อีพ่อเราบ่ทันตาย
เออ
เขาอยู่โรงพยาบาล
อืม
ผมสิไปยามเพิ่นนั่นล่ะแต่เลยแวะเข้าบ้านก่อน ลงรถไป ค้ำแอวจังซี่แหละ
อ่า
มึงมานี่เด้อ ผมก็จกโทรศัพท์ขึ้นมาฮัลโหลรู้จักทางบ่โจก
บ่ล่ะ
เออเดี๋ยวอ้ายออกไปรับ ไปเลย
ไปเลย ลอยเล่นบ่
ไปแล้ว
กล้าบ่ดิ
สิอยู่อยู่ตัว
มื้อนี้ไม่มาเด้อ คำเดียวใส่พร้อมดิ
คำเดียว
โอ้เพิ่นแม่น้อยเด้
ว่าพื้นนี่แม่
แม่น้อยมัน
นี่แจงนี่แจงลงมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ หยัง
ถึงแต่ละตัวเนาะจักสิว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นเว้าหาพวกเจ้าอยู่เพิ่นว่าสายัณห์ก็บ่มาจักเที่ยเด้โดนแล้วพะนะว่า
ไป
โดนแล้ว
ไปสามเที่ยบ่เห็นเราจักเที่ย
อืม
เที่ยหนึ่งว่าไปอั่นเอาเลขอยู่วัดอิหยังหนองเรือแหม
ตอนนั้น เออเทื่อหนึ่งเอาเลขเทื่อสองว่าเพิ่นจำศีลอยู่
ชัยชนะ
อาจารย์ชัยชนะ
อืม
ไปเทื่อสามเพิ่นว่าเพิ่นไปนำหมู่ไปเล่นอิหยังนี่แหละ
เออไปสามเที่ยบ่เห็น
เออ
อืม
บ่แม่นบ่ไปหาไปอยู่แต่เพิ่นบ่อยู่น่ะ ว่าสิให้ท่าเพิ่นก็บ่มาง่ายนะ
ยามปีใหม่ยามสงกรานต์นั่นน่ะผมไปแต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปเลย
ปีนี้ว่าสิไปกับเรา
โควิด
เออเป็นโควิด บ่ได้ไป
เออไปหากันยาก
ว่างั้นเราก็เป็นโควิดต่อ
ครับ เออ
วันที่14 15มีนา
เอาตอนนี้ให้
โอ้
FC ฝาก
แสดงว่าเราได้ก่อนอยู่ซั่นนะ
เราได้ก่อนเจ้า
ฮะ
อ้ายสิไปไสอ้ายต้องโทรถามซะก่อน
ครับ
คันเพิ่นว่าอนุญาตให้ไปก็จั่งไป
แม่นอยู่
คือมาหาโตจั่งซี้ล่ะต้องโทรซะก่อน
อืม บ่ไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่เขาบ่อยู่เสียเที่ยวเนาะ
คันว่าแม่น บ่หม่นไปเดะ
เสียเที่ยว
แม่นห่าลางเที่ยเพิ่นก็ย้านเราบ่ล่ะ
ครับ
เขาเจ้าสภาวะบ้านเมืองบ่ปกติ
เราก็ย้านเพิ่นเพิ่นก็ย้านเรา
แม่น
เผื่อเพิ่นสิว่าเอ้ากูบ่ได้ต้อนรับอยู่ซื่อก็โผล่ว่ามาซี้นะ
เราก็ต้องถามซะก่อน อืมแม่นแม่น
เขาก็จะบ่
คือเขาเจ้าอาจสิบ่เต็มใจ
นี่ เออมันก็สิยาก
แต่ก็หนีบ่รอดหนีบ่พ้นซื่อว่าติ
ยาก ก็เออคันบ่นไปมันก็ธรรมดาคนไปหากันเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้มันย้านกันขนาดเด้อ
แม่นครับ
เอาตอนนี้คลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ส่ำนี้แหละ
ก็มาเห็น ก็ดีใจ
ปู่ก็ มีงานก็คือให้ FC โทรหาได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดเวลา
24ชั่วโมงก็รับงานปกติ
แม่นๆๆ
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากช่อง เอาแท็กซี่หนุ่มบ้านนาเข้าไปกดไลค์กดติดตาม
เออฝากนำแหน่
ไปเบิ่งหลายๆ
จ้ะโอเค โอ
แหม
เค
ได้แสนนำหมู่แหน่เห็นว่าก็ได้
เอาบ๊ายบายเฮงๆครับ
แสนอัปแหม
โอเคจ้า
แสนอัปนี่ล่ะโอเคครับ สวัสดีครับ